สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอพุทธประวัติเรื่อง พระมหากัจจายนะ พระมหากัจจายนะ เป็นพระอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับการยกย่องว่า เป็นเอตทัคคะ ในด้านอธิบายความย่อให้พิสดาร ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ มีพุทธพยากรณ์ว่า พระมหากัจจายนะ พระสุภูติ พระมหากัสสปะ และพระมหาโมคคัลลานะ จะได้ตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตร ในที่จะมาบังเกิดในอนาคต พระมหากัจจายนะมีรูปงาม จนสตรีเกิดความหลงไหล ท่านจึงเนรมิตกายใหม่ให้อ้วน พุงพรุย เพื่อทำให้จิตและสมาธิ และให้เกิดกิเลสสงบ ขอเชิญติดตามรับฟังพุทธประวัติเรื่อง พระมหากัจจายนะค่ะ พระมหากัจจายนะ เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในพระอสีติมหาสาวก ของพระโคตมะพุทธเจ้า อสีติมหาสาวกคือ สาวกผู้ใหญ่ที่สำคัญ แปดสิบรูปของพระพุทธเจ้า พระมหากัจจายนะได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะ ในทางผู้อธิบายความย่อให้พิสดาร ในประเทศไทย นอกจากชื่อตามภาษาบาลีแล้ว ยังเป็นที่รู้จักกันในชื่อ พระสังกัจจาย หรือพระสังกระจาย พระมหากัจจายนะ เกิดในตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง ในกรุงอุชเชนี ได้ศึกษาพระเวท ตามอย่างตระกูลพราหมณ์ทั้งหลาย ท่านเป็นศิษย์ของอสิตตดาบสแห่งเขาวินไทย ผู้ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะ จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หรือพระพุทธเจ้าในอนาคต พระมหากัจจายนะ พร้อมด้วยมิตรอีกเจ็ดคน ได้อาราธนาพระพุทธเจ้า ให้ทรงแสดงธรรมเทศนา และได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในระหว่างฟังธรรมนั้นเอง หลังจากนั้นท่านจึงทูลขออุปสมบทต่อพระพุทธเจ้า และได้เผยแพร่พุทธศาสนา อยู่ในแคว้นอวันตี จนมีผู้เข้ามาเป็นสาวกในพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก ในสัทธรรมปุณฑรีตสูตร บรรพที่หกว่าด้วยการพยากรณ์ ได้กล่าวถึงพุทธพยากรณ์ว่า พระมหากัจจายนะ พระสุภูติ พระมหากัสสปะ และพระมหาโมคคัลลานะ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น หลังจากได้สดับพระสูตรนี้แล้ว จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต คือตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตร ในตำนานพุทธสาวกทั้งแปดสิบรูป หรือพระอสีติมหาสาวก กล่าวว่า พระสังกัจจายนะ เป็นบุตรของพราหมณ์ปุโรหิต กัจจายนะโคตร หรือกัจจายนะ โคตระ ในแผ่นดินของพระเจ้าจันทปัทโชติ กรุงเอ็ดอุเชนี เมื่อ กัจจายนะกุมารเจริญวัย เรียนจบไตรเพท บิดาได้ถึงแก่กรรม จึงได้รับตำแหน่งปุโรหิตแทนบิดา ไตรเพท คือพระเวทสามอย่าง ซึ่งเป็นคัมภีร์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ ครั้นต่อมาพระเจ้าจันทปัชโชตทรงทราบว่า พระศาสดาตรัสรู้แล้ว เสด็จไปโปรดสัตว์ สั่งสอนประชุมชน ธรรมะที่พระองค์สอนนั้นเป็นธรรมที่แท้จริง ยังประโยชน์แก่ผู้ประพฤติตาม จึงมีผู้ประสงค์ใคร่เชิญเสด็จพระบรมศาสดา ให้ไปประกาศพุทธศาสนาที่กรุงอุเชนี จึงรับสั่งให้พระกัจจายนะ ปุโรหิตไปทูลเสด็จมายังกรุงอุเชนี กัจจายนะปุโรหิตพร้อมด้วยผู้ติดตามเจ็ดคน จึงออกจากกรุงอุเชนี ครั้นมาถึงจึงพากันเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา พระองค์ทรงเทศน์สั่งสอนในที่สุดบรรลุอรหันต์ทั้งแปดคน หลังจากนั้นทั้งแปดคนก็ทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้บวชเป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ครั้นอุปสมบทแล้ว จึงทูลเชิญเสด็จกรุงอุเชนี ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย พระพุทธองค์รับสั่งว่า ท่านไปเองเถิด เมื่อท่านไปแล้ว พระเจ้าปัจจโชตจักทรงเลื่อมใสท่าน พระกัจจานะจึงออกเดินทางพร้อมด้วยพระอรหันต์อีกเจ็ดรูป ที่ติดตามมาด้วย กลับคืนสู่กรุงอุเชนี และประกาศสัจธรรมให้แก่พระเจ้าจันทปัจโชตพร้อมชาวพระนครเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และถ้อยคำประการอันเป็นสัจธรรม หลังจากนั้นท่านกลับคืนสู่สำนักของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสว่า ท่านเป็นผู้ฉลาดในการอธิบายแห่งการย่อโดยพิสดาร นับจากนั้นมา พระสังกัจจายนะก็เป็นผู้สรุปย่อคำสอนบอกแก่บรรดาสาวกทั้งหลาย ด้วยความพอใจอย่างยิ่งในคำย่อนั้น และยังเป็นผู้ทูลขอให้พระพุทธองค์บัญญัติแก้ไขพุทธบัญญัติบางประการ ปรากฏว่าเป็นที่พอพระทัยแก่องค์พระศาสดาเป็นอย่างมาก พระมหากัจจายนะเถระ เป็นผู้มีร่างสง่างาม ผิวเหลืองดุจทองคำ เป็นที่ต้องตาถูกใจแก่ผู้พบเห็นโดยทั่วไป จนกระทั่งมีเหตุการณ์วิปริตเกิดขึ้น แก่บุตรเศรษฐี ชื่อว่าโสเรยะ ในเมืองโสเรยะ ขณะที่เขานั่งอยู่บนยานพาหนะกับสหาย เพื่อไปอาบน้ำพร้อมกับบริวารทั้งหลาย เขาได้เห็นพระเถระกำลังยืนห่มจีวร เพื่อเข้าไปบิณฑบาตในเมือง แล้วเกิดความพอใจในดวงจิต คิดอกุศลว่า งามจริงหนอ พระเถระรูปนี้ น่าจะเป็นภรรยาของเรา หรือไม่ก็ให้ภรรยาของเรา มีสีผิวกายเหมือนพระเถระรูปนี้ ด้วยอกุศลจิตคิดเพียงเท่านี้ ทำให้เพศชายของเขา กลายไปเป็นเพศหญิงไปในทันที ทำให้เขาอับอายเป็นอย่างมาก เขารีบลงจากยานพาหนะนั้น โดยไม่มีใครรู้ แล้วเดินตามเกวียนของพ่อค้าไปยังเมืองตักกศิลา ได้เป็นภริยาของลูกชายเศรษฐีในเมืองนั้น และอยู่ร่วมกันจนมีบุตรสองคน แต่เดิมทีที่เขาอยู่ในเมืองเดิมนั้น เขามีภรรยาอยู่แล้ว และมีบุตรด้วยกันสองคนเช่นเดียวกัน จึงปรากฏว่าเขาเป็นทั้งพ่อและแม่ หรือเป็นทั้งสามีและภรรยาในชาติเดียวกันนี้ ต่อมาพระมหากัจจายนะเถระจาริกมายังเมืองตักกศิลา โสเรยะได้มีโอกาสไปกราบขอขมาโทษพระเถระ เมื่อพระเถระทราบเรื่องโดยตลอดแล้ว ก็ยกโทษให้ ดังนั้นเพศหญิงของเขาก็กลายเป็นเพศชายปรากฏขึ้นมาเหมือนเดิม เขาเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระเถระอย่างยิ่ง อีกทั้งเห็นว่าตนเองเป็นคนแปลก คือเป็นทั้งชายและหญิงในอัตภาพเดียวกัน และคิดว่าไม่ควรที่จะอยู่ครองเพศบรรคารวาสต่อไป จึงมอบบุตรสี่คนให้บิดามารดาเลี้ยงดูต่อไป ส่วนตนเองได้ขอบวชในสำนักพระเถระ และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงภัทเทกรัตตสูตร แต่โดยย่อ แล้วได้เสด็จเข้าสู่พระวิหารที่ประทับ พระภิกษุทั้งหลายไม่ได้มีโอกาสเพื่อที่จะกราบทูลถามเนื้อความที่ได้ตรัสไว้โดยย่อให้เข้าใจได้ จึงพากันไปหาพระมหากัจจายนะ อาราธนาให้ท่านเมตตาอธิบายความย่อให้ฟังอย่างพิสดาร แล้วท่านกล่าวแนะนำว่า ท่านผู้มีอายุ กระผมเข้าใจความหมายแห่งพระสูตรนี้ตามที่อธิบายมานี้ แต่ถ้าท่านทั้งหลายมีความต้องการจะทราบให้แน่ชัด ก็จงเข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อพระองค์แก้ไขอย่างไร ก็จงจำไว้อย่างนั้นเถิด พระภิกษุเหล่านั้นพากันลาพระเถระ แล้วเข้าไปกราบทูลเนื้อความที่พระมหากัจจานะอธิบายไว้ให้ พระพุทธองค์ทรงสดับ และพระพุทธองค์ได้ตรัสสรรเสริญพระเถระว่า ภิกษุทั้งหลาย พระมหากัจจายนะเป็นผู้มีปัญญา เนื้อความนั้นถ้าพวกเธอถามตถาคต แม้ตถาคตก็จะอธิบายอย่างเช่นเป็นเช่นนั้น ขอพวกเธอจงจำข้อความนั้นไว้เถิด พระสังกัจจายนะเถระ ที่ชาวพุทธทั่วไปมักเรียกเพี้ยนไปเป็นพระสังกัจจายนั้น แท้ที่จริงก็คือพระมหาสักกัจจายนะเถระ หรือพระมหากัจจายนะเถระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในครั้งพุทธกาลพระสังกัจจายที่เราเห็นกันในปัจจุบัน เป็นภาพหรือรูปปั้นที่อ้วน พุงพรุย ใบหน้าอิ่มเอิบ ยิ้มร่าอย่างมีเมตตา เป็นการแสดงถึงการมีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยม แก่ผู้ที่สักการะบูชา แต่ก่อนที่พระเถระจะมีรูปลักษณ์เช่นนี้ พระสังกัจจายนะ เป็นผู้ที่มีรูปร่างงดงาม ผิวพรรณผุดผ่องดุจทองคำ จนเป็นที่ต้องตาต้องใจแก่คนทั่วไป ใครๆก็อยากเห็น อยากพบ อยากทำบุญด้วย เป็นเมตตามหานิยมที่เกิดขึ้นจากตัวท่านเอง จนสตรีเพศ ต่างก็พากันหลงไหล ท่านไปอยู่ที่ไหนก็มีสตรีหลายคน มาคอยเฝ้าดู เฝ้าชม อย่างไม่ลุกไปไหน จนเป็นการขัดขวางการปฏิบัติสมณธรรมของท่าน ท่านจึงทูลขออนุญาตจากพระพุทธองค์ เพื่อขอแปลงกายไม่ให้หล่อเหลางดงามดังเดิม ทรงมีพุทธานุญาตให้เป็นไปตามที่ขอ พระสังกัจจายนะ จึงใช้ฤทธิ์อภิญญาของท่านแปลงกาย ให้อ้วนพุงพรุย จนต้องเอามืออุ้ม เอาไว้เพราะใหญ่มาก มีใบหน้าอวบอิ่ม ยิ้มร่าด้วยเมตตาบารมี แห่งความมีโชค มีลาภ ทำให้หมดปัญหาสำหรับการหลงไหลในรูปร่างหน้าตาของท่าน แต่ยังมีผู้คน ที่ยังติดใจในเมตตาบารมีของท่าน ก็ยังคงทำบุญกัน มากอยู่เสมอ เปรียบได้กับพระศรีวลี ซึ่งเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภก็ว่าได้ ในเวลาที่หมู่สงฆ์ จะต้องเดินทางจาริก ไปครั้งละจำนวนมาก หากพระศรีวลีไม่สามารถที่จะเดินทาง ร่วมไปได้ หรือไม่อยู่ พระพุทธองค์ ก็ทรงเรียกให้พระสังกัจจายนะไปด้วย เพื่อว่าคณะหมู่สงฆ์จะได้ไม่ติดขัดเรื่องบิณฑบาต ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อาหารบิณฑบาตก็จะเหลือเฟือ ไม่ขาดแคลน ถึงแม้หนทางนั้นจะมีหมู่บ้านและผู้คนจำนวนไม่มากก็ตาม เมื่อพระศิวลีไม่อยู่ แต่พระสังกัจจายนะมา ก็เหมือนกับพระศิวลีอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครสงสัย เมื่อเห็นรูปปั้นของท่านประดิษฐานอยู่ณที่ใดก็ตาม มักมีผู้ไปสักการะบูชา ขอโชคลาภกันอยู่เสมอ แล้วก็นำองค์ของท่าน ขนาดเล็กไปบูชาที่บ้าน ที่ร้าน ที่บริษัท เพื่อให้กิจการค้าขาย และการดำเนินกิจการต่างๆ รุ่งเรือง ก้าวหน้า เจริญเติบโต ด้วยบารมีของท่าน และผู้ที่บูชาสักการะเอง พระมหากัจจายนะเถระ เป็นผู้ที่เอาใจใส่ สนใจในการพระพุทธศาสนาองค์หนึ่ง ธรรมวินัยใดที่ขัดต่อภูมิประเทศ ไม่สะดวกที่สงฆ์จะปฏิบัติตามได้ โดยลำบากแล้ว ท่านก็จะทูลชี้แจง ขอพุทธานุญาต ให้แก้ไขให้เหมาะสมยิ่งขึ้นอยู่เสมอ พระพุทธเจ้า ทรงยกย่องพระมหากัจจายนะเถระว่า เป็นเลิศในการแสดงธรรม ผู้อธิบายเนื้อความย่อให้พิสดาร ท่านพระมหากัจจายนะเถระ ดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลา แล้วก็ดับขันธปรินิพพานแหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหา พุทธประวัติเรื่อง พระมหากัจจายนะเถระ เว็บไซต์ แปดหมื่นสี่พัน ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์ rich star dot com เว็บไซต์ มติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โดยเสถียรพงษ์วรรณปก เว็บไซต์ สนุก ดอท คอม เว็บไซต์ วิกิพีเดีย ดอท โอ อาร์ จี ที่มาของเนื้อหาและรูปภาพ บทสรุปของพุทธประวัติเรื่องพระมหากัจจายนะ รูปลักษณ์ของพระสังกัจจาย แต่เดิมมีรูปร่างงดงาม ผิวพรรณผุดผ่อง ดุจทองคำ จนสตรีเพศพากันหลงไหล ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติสมณธรรม ท่านจึงทูลขอพุทธานุภาญาตจากพระพุทธองค์ ใช้ฤทธิ์อภิญญาของท่าน แปลงกายให้อ้วนพุงพรุย แต่ผู้คนก็ยังทำบุญกับท่านอยู่เสมอ เปรียบได้กับพระศรีวลี พระอรหันต์แห่งโชคลาภ พระสังกัจจายนะเป็นพุทธสาวกที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรู้ เป็นที่โปรดของพระพุทธองค์ ท่านเป็นผู้มีบารมี มีอิทธิฤทธิ์ พระพุทธองค์ทรงยกย่องท่านว่า เป็นเลิศในการแสดงธรรม ผู้อธิบายเนื้อความย่อให้พิสดาร ในการบูชาพระสังกัจจายนี้ เริ่มต้นจากการตั้งจิตอธิษฐาน ทำใจให้เกิดสมาธิ สงบแน่วแน่ แล้วทำการสวดบูชาพระสังกัจจาย ชาวพุทธ ที่กราบไหว้สักการะบูชาพระสังกัจจาย เพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคล สามประการ แก่ตนเอง และครอบครัวดังนี้ หนึ่ง โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ พระสังกัจจายได้รับการยกย่องให้เป็นพระผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์ และลาภสักการะ เสมอด้วยพระศรีวลี สอง สติปัญญา เนื่องจากเพราะพระสังกัจจาย ได้รับการยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เป็นเลิศในทางอธิบายความพุทธภาษิต ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้มีปฏิภาณเฉียบแหลม สาม ความงามและความมีเสน่ห์ เนื่องจากเพราะก่อนที่ท่านจะอธิษฐานจิตให้รูปร่างเปลี่ยนแปลง พระสังกัจจายมีผิวดั่งทองคำ และมีรูปร่างละม้ายคล้ายเหมือนพระพุทธเจ้า จนแม้แต่เทพยดา พรหม มนุษย์ทั้งปวง พากันรักใคร่ชื่นชม ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทุกแหล่ง ที่มาเรียบเรียงเป็นพุทธประวัติเรื่องพระมหากัจจายนะ ขออานิสงส์ที่ได้รับประโยชน์จากการรับฟังพุทธประวัติเรื่องพระมหากัจจายนะ จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ตลอดจนท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบกับความมั่งมีสีสุข มีโชคลาภ ไร้ความทุกข์ โศก โรค ภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวง ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แก่ผู้ที่สนใจเป็นวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ชมพูพันทิพย์